โอโจ้
ถ่ายกูทำไมเนี่ย ของมันครับไม่ใช่ของผมครับ
เฮ้ยกูจะกินอ่ะเร็วๆอีก
ถ่ายให้จบไม่ต้องถ่ายหน้าก็ได้ครับเดี๋ยวเขารู้
เอาให้รถเกี่ยวอ่ะ
เฮ้ย
มันไม่กลมอ่ะอันนั้นแดกไม่ได้ด้วย
เขาบอกว่าในคลิปต้องเขย่าประมาณ 5,000 ครั้ง และเขย่ามา 20 นาทีแต่เราจะทำเสร็จภายใน 5 นาที
กูเขย่ามันต้องแตกแล้วอ่ะ
นี่คือความปัญญาอ่อนของเด็กวิทย์คอมนะครับ ดูเอาไว้
เออเนี่ยถือเฉยนะ กดเบอร์ด้วย
มึงไปถ่ายเบอร์ทำไมล่ะมึงถ่ายโอโจ้สิเฮ้ย
เอาแล้วว่ามาถือให้มาเลย
เกียรติเทมเอง 087
8 7
613
613
6042
704
60
เอา
เฮ้ย
เฮ้ยเบอร์
6042จานมา